อ่า paper นะคะ paper คืออะไร กระดาษ อ่า ตัวต่อไปคืออะไรคะ Chair. What is a chair? อ่า chair เก้าอี้นะคะ Next word. Pen เรารู้จักดีปากกา โอเค and next. Sink คืออะไร คืออะไรคะ เราใช้บ่อยมากเลยช่วงโควิดแล้วเนี่ย sink เนี่ยหน้าห้อง <laughs> อะไรคะ โอเค อ่างล้างมือนะคะ แมสก็แมสกันลูก อ่ะ ต่อไป โคมไฟคือ lamp lamp ถ้าไฟอันนั้นคือ fire นะคะ ต่อไป ruler คือ อ่า ruler ไม้บรรทัด Next word is
นะคะครู
I am light.
I am light and thin. No, thin.
Thin.
I can be no
Ah, yes.
at เมื่อจะได้
Used
used to make
things.
things. I can be
Used
used
for
for writing
writing.
writing on.
อ่า โอเค คืออะไรคะแก้วการ
อืม
มีมีคำศัพท์ไหนที่เรารู้บ้าง โอเค ฉันอะไรคะ
แต่ว่าพัดได้คำว่า light
Light thin อ่ะรู้จัก
เนี่ยไอแก
thin น่าจะรู้ fat แปลว่าอะไร
อ๋อ
Thin แปลว่า ผอม ฉันผอมและฉันก็ light ตรงข้ามกับ heavy light
กระดาษไหม
ฮะ
กระดาษค่ะ
ภาษาอังกฤษคือ
เมื่อกี้เราจะเล่นเออไอแกจะได้ไม่อะไร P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 
อ้าว ก็เมื่อกี้
P
กิ๊กโกบอกถูกแล้วนะว่าอะไร โอเค โอเค let's start to read อ่าเริ่มอ่าน
I I have four legs. Four legs. คืออะไรคะ I have four legs. Four คืออะไรสี่สี่อะไรสี่ leg อะไรสี่ขาอ่ะอย่างแรกประโยคที่สองประโยคที่สองค่ะ I love to go for walk. มันชอบทำอะไรคะ Walk คือทำอะไรคะเดินนะคะมันเดินอ่ะต่อไป
Please.
Choose one, choose one, choose one ไหม Come on. ปราณีงามงอนคีรี Go with oh oh
รัฐบาล
Okay Okay, let's start. อ่ะ start to read อ่ะ ลองอ่านสิ
ว่าอ่านไม่เป็นอ่ะ
อ่ะ ลองสิ
What am I?
อ่ะฮะ
I have lot of
Lots.
lots of length.
Legs อีกแล้ว เมื่อกี้ legs แปลว่าอะไรคะ ขา อ่ะ lots เลย have a lot เมื่อกี้มีแค่ four เออ it had ดอดูดอเธอนะคะ โอเค <laughs> โอเค next next อ่ะ ต่อ ประโยคต่อไป
I like to eat
Leaves
leaf.
นักเรียนรู้จัก leaves ไหมคะ The tree, do you know the tree?
อ๋อ
เออ leaves โอเค
One one day I will
Turn
turn into ใช่ไหม
A butterfly.
อ่าอ่า butterfly
อ่า what is it?
เอาแก้วผิดละ แล้วมีเสื้อนะเอาแกนอนนะ
Yes. Word. แครอทแครอทเมื่อกี้เชียร์เพื่อนดี อ่ะ อ่ะ แครอทเอาตัวไหนคะ โอเคอ้าย Don't don't look at it, don't look at it. อ่ะ โอเค อ่ะ เหมือนเลย
I like to
Chase mice.
chase my
I say
eyes แข่ง
ฮะ What is it? What is it? What is it? <laughs>